สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SHUNKOU นะครับกับเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาจัดทีมต้อนรับเนลร่าง ยู อาร์ ที่กำลังจะเข้ามาในวันเสาร์นี้นั่นเอง ซึ่งมีจุดสังเกตยังไงบ้างนะครับที่มันจะเข้ามาวันไหนนะก็คือถ้าเกิดว่าไม่ใช่เซิร์ฟแรกๆนะซึ่งเซิร์ฟแรกๆเนี่ยมันกำหนดไว้แล้วนะครับก็คือมาวัน วันเสาร์นี้นะแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นนะครับก็ให้สังเกตจากตรงนี้นะครับก็คืออ่านี่ครับกิจกรรม login สิบสี่ วันนะครับก็จะ login วันที่ สิบสอง นะครับจะได้รับหินม่วงด้วยนะครับแล้วก็เนลร่าง ยู อาร์ จะมาตรงกับวันนี้ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับแล้วผมมั่นใจได้ยังไงนะครับว่าเป็นเนลร่าง ยู อาร์ นะเนื่องจากว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยผมเห็นไทม์ไลน์ของเขานะครับคือมันเป็นเนลร่าง ยู อาร์ ตลอดเลยคือไม่เห็นมันเป็นตัวอื่นเลยนั่นเองนะครับก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะแล้วก็มีอ่าเนี่ยกิจกรรม login มีบัตรผ่าน season ที่ปูทางเหมือนเป็นเนลเลียนมาให้แบบเหมือนปูทางว่าตัว ยู อาร์ ตัวต่อไปจะมาเป็นเนลอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ อ่ะทีนี้เราจะพามาจัดทีมเนลเลียนกันนะครับว่า อ่าเราจะจัดทีมยังไงถ้าตัวนี้มานะครับจัดทีมยังไงดีก็ต้องบอกก่อนว่าเนลเลียนเนี่ยมันเป็นตัว carry ที่ครบเครื่องที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เหตุผลเพราะอะไรนะครับคือมันมี damage ที่แรงมากๆนะครับแล้วก็มีเลือดไหลนะครับมีสถานะ dot แล้วก็มีสถานะ stun ด้วยนะครับคือ stun ได้แล้วก็มีฟื้นฟูเลือดมี buff ทีมอีกต่างหากนะครับคือเป็นตัวละครที่ครบเครื่องมากๆคือเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเนลเลียนเนี่ยมันจะไปอยู่ทีมไหนมันก็เก่งเหมือนเดิมนะครับคือมันเก่งของมันอยู่แล้วอ่ะอ่าประมาณนั้นจะจัดทีมยังไงกับมันก็ได้นั่นแหละแต่ว่า ถ้าเราจะจัดทีมดึงพลังของมันให้ สูงที่สุดเนี่ยจะจัดยังไงนะครับซึ่งผมอ่ะจะแนะนำทีมแบบของผมแล้วกันก็คือ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าผมอาจจะพูดไปแล้วไม่เห็นภาพต้องให้เห็นภาพด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องมีความรู้นิดนึงนะครับก็คืออ่าหอวิญญาณนะครับพออัพมาถึงอันนี้ปุ๊บมันจะเปลี่ยนชื่อเป็นศาลานะครับซึ่งศาลาของ เนลเลียนนะครับก็คือศาลาหงแดงนะครับหงแดงสี่จตุรเทพนะครับผมก็ต้องจัดทีมประมาณนี้นะก็คือโซที่เราจัดจัดมาเนี่ยคือจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนิดหน่อยนะครับก็คือ ต้องบังคับเล่นเนลนะครับคือเขาบังคับให้เล่นเนลเลียนตัวหนึ่งแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มีตัวมังกรมีตัวเสือมีตัวเต่านะครับอย่างละหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ buff ที่ได้มานะครับก็คือสองรอบแรกเนี่ยทีมเราจะอึดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้การเล่นของเกมนี้เนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะเพราะว่าในเมื่อเราอึดตั้งตั้งสองรอบแรกอ่ะอึด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งสองรอบแรกอ่ะการปิด damage ใน turn แรกนะครับคือการจะฆ่าทีมหนึ่งทีมหนึ่งให้ตายใน turn แรกเนี่ยแทบจะทำได้ยากมากๆนะครับคือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียวนะถ้าเกิดว่าพลังสูสีกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่ม ตัวหงมาอีกตัวหนึ่งนะครับนอกเหนือจากตัวเนลแล้วเนี่ยก็คือเนลเลียนบังคับมาอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มหงอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวอะไรก็ได้อย่างเช่นชินจิหรือไม่ก็มัตสึโมโตะ ยู อาร์ ก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์มาอีกนะครับก็คืออ่าอึดสองรอบแรกเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็หากปล่อย Fury Attack นะครับจะฟื้นฟู Fury หนึ่งร้อยแต้มนะครับก็ดีมากๆนะครับจะทำให้เรา skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าจะเล่นเนลเลียนจริงๆเนี่ยก็ต้องจัดตามนี้นะครับคือมีเนลตัวหนึ่งมีมังกรตัวหนึ่งมีเสือตัวหนึ่งมีเต่าตัวหนึ่งมีหงส์ตัวหนึ่งนะครับอ่ะ มา เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยนะครับ เราจะไปที่ arena นะครับซึ่งบอกไว้ก่อนว่าผมจะพาทุกคนจัดแบบทีมรับนะครับคือ ผมอะไม่ถนัดบุกเท่าไหร่นะเพราะว่า จริงๆบุกอะมันมันจัดยังไงก็ได้นะเอาจริงๆอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น combo ที่แบบ combo แบบชุดเดียวตายอันนั้นคือช่วง meta speed นะแต่ว่าผมเนี่ยมีความถนัดในการเล่นสวนกลับมากกว่านั่นเองนะผมจะพาทุกคนจัดแบบประมาณในฉบับของผมละกันคือเล่นทีมประมาณสวนกลับอะไรประมาณนั้นนะ ก็อย่างแรกนะครับคือผมจะเอาเนลร่าง เอส อาร์ หรือว่าเนลร่างเด็กน้อยเนี่ยแทนตัว ยู อาร์ นะครับสมมติว่ามันเป็นตัว ยู อาร์ นะครับอ่า ทีนี้นะครับตัวที่ combo กับเนลเลียนได้นะผมมองว่าเนลเนี่ยมันมีจุดเด่นที่ damage แรงแล้วก็อ่าจริงๆแล้วมันครบเครื่องนั่นแหละแต่ว่าจุดเด่นของมันที่เห็นได้ชัดเลยคือเลือดไหลหลายชั้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็น passive ที่ทำให้เลือดไหล สองรอบเลยนะแล้วก็อ่า Fury Attack อีกนะครับแล้วก็ปลุกตื่นมาอีกก็ทำให้เลือดไหลอีกนะครับประมาณสามชั้นได้เลยนะครับสำหรับตัวเนลเลียนแล้วก็นี่ครับถ้าเกิดว่าทีมของผมเนี่ยมันมีอุนคิโอล่าอยู่แล้วนะครับคืออุนคิโอล่าความสามารถก็คือเพิ่มความแรง DoT นั่นเองนะครับผม อ่าก็จะทำให้ เลือดไหลแรงมากนั่นเองนะแล้วก็มีตุเผาไหม้ด้วยอุนคิโอล่าเนี่ยเป็นแท้งเผาไหม้ยืนได้นานมากๆแล้วก็ตัวที่ผมจะใส่ไปอีกตัวหนึ่งนี่ครับก็คืออุราฮาร่านะครับ อุราฮาร่าเนี่ยทำไมถึงเอามานะเพราะว่า อุราฮาร่าเนี่ยเขาจะเพิ่มโล่ให้กับทั้งทีมนะครับต่อจำนวนเลือดไหลหลายชั้นของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ทำให้ทีมเราอึดขึ้นมาอีกต่างหากนะครับผมอ่า ทีนี้นะครับตัวต่อไปนะครับ ก็จะผมจะเอาเป็นอิจิโกะ ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวอิจิโกะไว้เนี่ยก็มีความสามารถทำให้เลือดไหลเหมือนกันนะครับแถมมีใบด้วยนะก็ดีเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมจะจัดเป็นมายุริมานะครับเพราะว่ามายุริมี เลือดเลือดไหลเอาไม่ใช่มีพิษนะครับ มายุริมีพิษทำให้ DoT แรงไปอีกนะครับตัวต่อไปก็น่าจะเป็น ปูยามานะครับปูเนี่ยก็มีเผาไหม้นะครับสรุปตอนนี้นะครับทีมผมเนี่ยอลังการงานสร้างนะครับเพราะว่าอะไร ทีมผมเนี่ยมันเหมือน two in one นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ คือเป็นทีม dot แล้วก็ทีมสถานะควบคุมในทีมเดียวนะครับ ดูนะครับว่ามีทีม dot ตัวไหนให้ dot ได้บ้างนะครับ คือมีทั้งหมด ห้า ตัวเลยนะ มีโกะขาว มีเนลเลียนนะครับ มีปู่นะครับ มีมายุริ แล้วก็มีอุนคิล่านะครับ ห้า ตัวให้ dot นะครับ แล้ว dot แรงมากด้วยนะ เพราะว่ามีอุนคิล่าที่ทำให้ dot แรงนะครับ แล้วก็เป็นทีมสถานะควบคุมเหมือนกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าดูนะครับ มีอุราฮาร่านะครับ ให้พัวพันได้นะครับ แล้วก็มีมายุริให้อัมพาต มีปู่ให้ stun นะครับ แล้วก็มีอ่าเนลให้ stun อีก แล้วก็มีอ่าโกขาวให้ใบด้วยนะครับ เป็น two in one นะครับ ทีมนี้แบบว่า โอ้โห โหดมากนะครับ แล้วก็ตัวเสริม สาม ตัวเนี่ย อันนี้พูดถึง arena นะ ถ้าเกิดว่าเป็น อ่าเขาเรียกอะไรศึกเคมบาจินะครับ ที่เล่น หก ตัวก็จัดแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอาไปลง arena ผมจะเน้นเป็นทีมรับแล้วกันนะครับ คือถ้าเป็นทีมรับเนี่ย ผมจะเอาเอ่อเอายาจิรุเนี่ยครับให้ล้างสถานะแถวหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็อ่าคือเราจะโดนเปิดก่อนอยู่แล้วไง ก็เลยเอาตัวนี้มาไว้นี่ แล้วก็ชินจินะครับ ตัวนี้เนี่ย passive ของมันนะครับ จะทำให้แถวหลังเราอึดขึ้นมาประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็ดีมากๆนะครับทำให้ทีมเราสวนกลับได้แถวหลังตายยากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ คือเอาจริงๆอ่ะตัวที่อยู่ตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวไหนก็ได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ค่อยถึงอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นผมอาจจะเอาป้าอุนุฮานะมานะครับทำให้ลดความเร็วฟูลี่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าผมจะจัดประมาณนี้นะครับผม แต่ว่านะครับจัดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ อันนี้คือแบบหนึ่งของผมนะ อ่าอันนี้คือที่ผมคิดไว้ อันนี้คือเป็นทีม two in one ทีมสถานะ dot กับ ซี ซี นั่นเอง ต่อไปอีกทีมหนึ่งผมจะเปลี่ยนมายุริออกนะครับ อ่าเอาออกก่อน ผมจะเอามายุริออกแล้วเอาเบียร์ไปแทนโกขาว อันนี้จะเป็นทีมแบบว่าไม่ใช่ two in one แล้ว ไม่ใช่แบบว่ามีสถานะสถานะ ซี ซี เนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ แต่ว่าการสวนกลับจะแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรมีป้าอุโนฮนะนะครับ ที่ถ้าเกิดว่ามันตายเนี่ยทำให้ทีมเราอึดขึ้นแรงขึ้นนะครับ แถวหลังนะ แล้วก็มีเบียร์คุยะนะครับ บอกเลยว่าเบียร์คุยะก็ให้เลือดไหลได้เหมือนกัน แล้วก็แถมให้ฟูลี่ด้วยแถวหลังนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน skill ulti อ่า อันนี้ก็จัดได้อีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าผมจะพาทุกคนจัดแบบอืม สายฟรีดีกว่ามา เรามาจัดแบบสายฟรีดีกว่าแบบปกติสายฟรีมีอะไรเล่นบ้างนะครับ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ สายฟรีนะครับ สมมติว่าคุณสายฟรีได้เอ่อเนลเลียนมานะครับ ถ้าเป็นผมนะ คือสายฟรีบางคนเขาก็น่าจะปั้นตัว อ่าตัวนี้นะครับมาซึโมโตะนะครับร่าง ยู อาร์ หรือถ้าไม่มีมัตสึโมโตะจริงๆชินจิก็ได้นะเพราะว่าชินจิเนี่ย มันเป็นตัวละครที่สายฟรียังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มฟรีไปเรื่อยๆยังไงก็ได้อยู่แล้วตัวชินจิอ่าอันนี้เลือกเอาแล้วกันเดี๋ยวผมพาทำทีมรับก่อนค่อยค่อยทำทีมบุกสมมติว่ามีมัตสึโมโตะร่าง ยู อาร์ นะครับมีปู่อ่ะสายฟรีจะมีปู่แล้วก็มี มีโกะขาวอย่างนี้ ประมาณนี้อันนี้ก็แทบจะเป็น แทบจะโอเคแล้วนะสำหรับผมว่าแล้วก็มีมายุริมายุริอันนี้ก็สายฟรีก็มีนะครับ อ่าทีนี้เราขาดอะไรไปคือครบแล้วองค์ประกอบครบแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัว เป็นตัวแบบอิสระและคุณจะเอาตัวอะไรลงก็ได้ อ่า ถ้าเป็นทีมรับนะอันนี้ผมจะจัดทีมรับนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับผมน่าจะเอาเป็น ป้าอูโนฮานะนะสำหรับทีมรับนะครับคือสายฟรีป้าอูโนฮานะอาจจะไม่ถึงสี่ดาวนะแต่ว่ามันสามารถไปสุ่มสุ่มอ่าเรื่อยๆได้นะครับแล้วก็เอาเศษป้ามาทำนะครับก็ประมาณนี้ถ้าผมจะจัดทีมรับนะ อ่าแต่ว่าถ้าผมจะจัดทีมบุกนะครับผมก็อาจจะเอามาซึโมโตะออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นชินจินะครับแล้วก็เอาอันนี้ไปแทนนะ อ่าจะประมาณนี้จะเป็นทีมสถานะด้วยนะครับหรือเอาป้าออกก็ได้นะครับ ถ้าเอาป้าออกนะคุณจะเอาเป็นซันงิสึก็ได้นะครับอันนี้อิสระตัวอิสระจริงๆแล้วคุณจะเอาตัวอะไรก็ได้แหละ อ่าตามใจผมแค่ทำเป็นแนวทางให้กับทุกคนดูนั่นเองนะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะจัดทีมยังไงผมก็จะทำเป็นแนวทางไว้นะครับผมเพราะว่าอ่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้วางแผนการเล่นไว้นะครับผมก็เลยมาวางแผนให้ดูว่าเราสามารถเล่นไปทางไหนได้บ้างนะก็จะประมาณนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยผมอยากให้เน้นไปที่หอวิญญาณมากกว่าก็คืออ่าพยายามจัดให้ได้ตัวครบตามองค์ประกอบนี้นะครับจะได้บัฟที่สุดยอดมากๆนะครับการเล่นกับเนลเลียนเนี่ย ก็ประมาณนี้ อ่า ทีนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรตัวต่อไปนะครับที่มันจะมาก็คือมีอุนนะครับมีโกะฮอลโลนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้อีกต่างหากแล้วกันนะครับว่าจัดทีมกับสองตัวนี้เนี่ยจัดยังไงนะครับหรือตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับก็มาดูกันนะครับรอดูได้เลยนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่า ชอบผมนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ